นี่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 หน่วยมันน่ะ
โอ้
อืม
ยากูสิเก็บเอาโหลดล่ะ
ขอไป ขอไปหาพ่อใหญ่
มันบ่ทันพ่อเก็บเนาะ
ยองขอไปหาพ่อใหญ่พัว้
โอ นั่นละพ่อใหญ่พัวว่าอันเอาของสวมเป็นหน่วยเลยตัวยายวะนะ
เอาจะบ่ได้เบิ่งเฟซเบิ่งไลน์ติ
คือสิสมบัติเบิ่งหยังก็บ่ได้หยังก็บ่เฮ็ดให้กูเนาะ
โอ้ยเขาไปลงกระตะโดดแล้วด้วย
นั่นล่ะโอ้เป็นหน่วยเลยเนี่ย
มันเป็นหน่วยแต่มันสองเดือนครึ่งนี่ ตัวนี้ข่อยปลูกสองเดือนเนี่ยสองเดือนกว่าได้เป็นหน่วยเราคือกัน
อันนี้เท่าไหร่สู
อันนี้จะเขาสี่เดือนแล้ว
โอ
เป็นหน่วยแต่สอง้เดือนครึ่งอันนี้สามเดือนกว่าจะเขาสี่เดือนเดือนหน้าเดือนหน้าสี่เดือน
โอ้เป็นหน่วยใหม่หนึ่ง โอ้ มันติดต่อข้างนี่กูอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
ต้นหนึ่งน่ะบ่เป็นเลยเป็นอีหยังวะ
มันเป็นกระดิ่นมันเป็นกระนี้กันนี่เห็น
ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็บ่เห็นขึ้น
เห็นปังนี่ข่อยบอกนี่ก็บ่เป็นอีหยังเลยนี่สามต้นนี่ มันเป็นกระดิ่นแล้วแต่มันจะเป็ดแล้วมันจะขานมันจะไปซีเรียสกับมัน
เดี๋ยวนะ
อืม
หน่วยโอ้ยมันแม่นบ่ล่ะว่าสิดอกออกมาเบิ่งอู้เนี่ยสูงใกล้จะพวกเก็บเลยตัวเนี่ย
อืมเขาก็นึกว่าแต่เจ้า เนี่ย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 เขาก็ว่าแต่เจ้าหูเลี้ยงแล้ว
บ่กูฉันหูเรื่องกูยังพวกบ่บอกกูก็มาเนี่ย
ว้าย ตกข่าวเลยทุกคนก็ไปหาพ่อใหญ่พวกเขาก็ไปท้ายทำเขาก็ไปคุยกันท้ายทำหัวกันทด
โอ้ ย ของกูน่ะมันที่อันอีหยังโทรศัพท์กูน่ะเทศว่า แม่เอ้ยอ้นผสมเราบ่รับเจ้าเป็นเพื่อนดอกว่าซั่น เอากูอยากโทรกูก็โทรบ่ได้อู้ว่าโถมันคือเพไว้แท้นี่
พี่ อืม แพ้ไว้มือเจ้าเห็นมือที่มือเมื่อนั้นเจ้ามาบ่
อือ ไหน
ที่มือเจ้ามือนั้นที่เขามามารับแขกเพิ่นน่ะมันก็ว่านี่ปะนี่เนาะ
มาอือ
มันจะไม่ได้เต็มเป็นบ่
อู้ไว้ค่ะ
อืม
ใส่อันดับปุ๋ยอีหยังไง
ตัวนี้บ่ตัวนี้ก็ใส่
อันสิบหาขวดเลยด้วยผสมน้ำ
รอบๆเด้อ
โอ้ยกูกดแมงกูกด
เออรอบๆรอบๆเด้อ
ของหนูบ่ได้ขุดนั่งอยู่เลย
รอบๆนี่จะเบิ่งซะนี่
ว้ามันคือเพไว้เถอะวะเนาะ
นี่จะเบิ่งหน่วยนะสินี่ดอกสะระแยะอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยคือคักเนาะคนนะ
อืม ดอกสะแยะอยู่พุ่นน่ะ
คือ